One News ตรงไปตรงมา
สีสันข่าวแซ่บวันนี้เรามากันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีค่ะ เขามีการต้อนรับคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการที่จะมาศึกษาดูงาน เจ้าบ้านก็จัดเต็มนำคณะกลองยาวของน้องๆหนูๆมาแห่ต้อนรับค่ะยายตัวแสบได้ยินเสียงโห่ดังขึ้น แต่เอ๊ะ เสียงโห่มันแปลกๆ คุณว่าไหมคะ พอโห่เสร็จแล้วก็เริ่มบรรเลงกลองยาวเล่นได้สักประมาณครึ่งเพลงเท่านั้นละค่ะ เล่นไปเล่นมาสายคล้องกลองหลุดทำยังไงล่ะคะทีเนี้ย อาจารย์ผู้ฝึกสอนเห็นท่าไม่ดี ก็เลยรีบเข้ามาผูกให้ใหม่ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบฉิวเฉียด มาดูมาสคอตตัวนี้นะคะ ถ้าทางจะเป็นศิษย์เก่าคณะกลองยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อดใจไม่ไหวขอรำวงด้วยคน แหม มือไม้นี่ก็อ่อนช้อยซะด้วยนะคะ คณะกลองยาวของเด็กๆที่นี่เขาเก่งมากค่ะ มีการดัดแปลงการละเล่นของไทยมาประยุกต์ด้วย นี่ไงคะ รีรีข้าวสารกลองยาว ยังไม่พอต้องมีความหวาดเสียวด้วยค่ะ น้องๆก็เลยต่อตัวตีกลองยาวกัน เก่งไหมล่ะคะคุณถือเป็นความสามารถของน้องๆนะคะ อย่างนี้ยายตัวแสบขอปรบมือให้ค่ะ ยายตัวแสบรายงานค่ะ
One News ตรงไปตรงมา